สวัสดีครับ สวัสดีในยามเช้าๆ นะครับ นี่ฮะ ที่อำเภอบ้านม่วง อุ้ย ไม่ใช่ ที่บ้านม่วง อำเภอสังคม จังหวัดหนองคายครับพี่น้อง เขตประเทศไทย สุดแดนสยามบ้านม่วง อำเภอสังคม จังหวัดหนองคาย อ้าว ตอนนี้ผมอยู่ที่แม่โขงริเวอร์วิว ริเวอร์วิว อ้าว รีสอร์ท ริเวอร์วิว แม่โขงริเวอร์วิวรีสอร์ท เอา อยู่นี่แหละครับ บ้านม่วง อำเภอสังคม จังหวัดหนองคาย ซึ่งเป็นสุดแดนสยาม ก็คือสุดเขตประเทศไทยนะครับ มันก็ไม่กว้างนะทางนี้ อ้าว มันห่างประมาณสัก ไม่ ไอ้ตรงเนี้ย ที่ผมว่าเนี่ย ที่ว่าประเทศไทย ไปฝั่งของประเทศลาวนี่ 50 เมตร หรือ 100 เมตร พี่น้อง ฝั่งทางโน้นจะเป็นฝั่งของประเทศลาวครับ ให้พี่น้องได้ดูบรรยากาศในยามเช้าๆ 7 โมง 7 โมงเช้า <coughs> ที่ผมอยู่นี่ของไทยเราจะฝั่งอำเภอสังคมอะ บ้านม่วง บ้านม่วง โอ้ อากาศดีมากนะ ล้อมรอบไปด้วยภูเขา ทั้งฝั่งไทยและฝั่งของประเทศลาว จะมีม่านหมอกบังในตอนเช้าๆ ก็บางทีเขาก็ว่าเยอะนะ แต่วันนี้มันคงจะไม่เยอะเท่าไหร่ จักตะวันตกขึ้นทางใดบาด โอ้ ตะวันออกขึ้นทางใด อากาศดี อากาศบริสุทธิ์ อ้าว ลืมบอกพี่น้องไปว่า ผมมาที่อำเภอสังคม คือผมมาหาเสี่ยบี้ครับ มาเล่นกับเสี่ยบี้ เสี่ยบี้ลำเพลิน Official พอดีแกมาดูงาน มาศึกษางานอยู่ที่อำเภอสังคม จังหวัดหนองคาย ผมก็เลยจักจะไปไหน อยู่บ้านก็มีแต่ถ่ายแต่ต้นไม้ให้พี่น้องดูก็จะเบื่อ กลัวพี่น้องเบื่อ ก็เลยลองสัญจรดู เดินทางตั้งแต่บ้านมาเรื่อยๆ หาถ่ายมาเรื่อยๆ เจอสถานที่ตรงไหน ผมก็ถ่ายให้พี่ให้น้องมาดู โอ้ อันนี้ต้นอะไรเนาะเนี่ยเนาะ น่าจะเป็นไม้พะยูงอีกแล้วเนี่ย โอ้ ใช่เลย ไม้พะยูงครับ เขาปลูกไว้ที่รีสอร์ท กันเห็นต้นไม้เป็นไม่ได้เลย ชอบศึกษา อันนี้ไม่บอกก็รู้ว่าเป็นต้นมะค้อ ต้นตะขอ แต่ว่าต้นส่ำนี้จริงๆ เนี่ย เอ้า มีหน่วยด้วย กำลังจะพูดอยู่ว่าต้นขนาดนี้น่าจะมีลูกแล้ว มันมีจริงๆ นี่ไง ต้นตะขอ อ้าว กิ่งนี้ก็มี ตะขอ ก็เงียบดีนะพี่น้อง เงียบดี อ้าว เสียงอะไร อ๋อ เสียงเรือ ขาลงนี่ไม่ได้เร่งเครื่องแรง ไม่เหมือนขาขึ้น เพราะว่าวิ่งทวนน้ำก็จะได้ยินเสียงเรือชัดเจน แต่ว่าไอ้ตอนขาลงเนี่ยคือน้ำมันไหล โอ้ มันมาจากไหนเนี่ย น้ำเนี่ย มาจากหลายๆ ประเทศเลยเนาะ ที่ไหลพัดผ่านมา ไม่ว่าจะจีน อินเดีย หรือประเทศอะไรก็แล้วแต่ แต่น้ำขุ่นขนาดนี้คงจะไม่ใช่น้ำทะเลหรอก มันต้องศึกษาแหละ มันต้องศึกษาแล้วหาที่มาดูว่าน้ำ แม่น้ำที่มันไหลพัดผ่านเป็นเขตแดนระหว่างไทยลาวนี่ มันมาแต่ไหนบ้าง มาจากจีน มาจากประเทศอะไรมั่งอะ ในเขตเอเชียเรานี่ แล้วมันไหลไปไหนมั่งอะ เดี๋ยวผมต้องไป Google หาดูแล้วว่าแม่น้ำโขงเนี่ย มันไหลผ่านมาจากประเทศอะไรบ้าง แล้วไปสุดที่ไหนบ้าง แล้วมันไปลงที่ไหน ขอโทษขออภัยที่ไม่มีข้อมูล แต่ว่าถ้าได้คลิปนี้แล้วเกิดไอเดียขึ้นมาว่า เอ ผมต้องไป Google ดูแล้วล่ะ ว่าแม่น้ำโขง ที่เราได้เห็นอยู่ทุกวันเนี่ย มันไปสุดที่ไหน และมันมาจากไหน มีประเทศอะไรบ้าง ต้องไปหาแล้วพี่น้อง เอาไว้แค่นี้ซะก่อนครับพี่น้องครับ กับเช้านี้ที่อำเภอสังคม จังหวัดหนองคายนะครับ ผมอยู่ที่บ้านม่วง ซึ่ง <coughs> เขาเขียนว่าสุดแดนสยามบ้านม่วงอำเภอสังคมจังหวัดหนองคาย อยู่ที่รีสอร์ทแม่โขงริเวอร์วิวรีสอร์ทพักอยู่นี่ผมมาหาเสี่ยบี้ครับ ตอนนี้เสี่ยบี้ยังไม่ตื่นเลย ผมตื่นก่อนก็เลยรีบมาเก็บภาพให้พี่น้องได้ดูกัน กลัวพี่น้องไม่มีอะไรดู เอาไว้กันแค่นี้ซะก่อนนะพี่น้องเด้ออย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับฝากพี่ฝากน้องได้วันที่ 15 สิงหานี้ถ้าเกิดว่าผมทำได้แสนวิวนะครับผมก็จะมีรางวัลจากพี่ท่านหนึ่งนะครับ ท่านก็จะให้เป็นของขวัญของรางวัลนะครับ 50,000 บาท ถ้าผมทำได้ 100,000 วิวภายที่ 15 สิงหาคม แต่ถ้าท้ายสิงหาคม ผมก็จะได้ 30,000 บาท แต่ถ้าหลังสิงหาคมไปแล้วได้รับแต่คำชื่นชม ฝากพี่ฝากน้องได้เด้อพี่น้องเด้อขอบคุณหลาย ๆ ครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามเข้ามากันเยอะ ๆ ครับผมกับช่องคำมอสลำเพลิน Official ครับ สวัสดีครับ